สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านงานหัตถศิลป์ที่จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้เวลา 13:11 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังที่ว่าการอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ทอดพระเนตรนิทรรศการการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตามโครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงภูมิปัญญาชุมชนไทย ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 มีนาคม 2567 เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เส้นทางสายไหมของจังหวัดบุรีรัมย์จากอดีตถึงปัจจุบัน ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆ อาทิ เรื่องราวความเป็นมาของผ้าไหมบุรีรัมย์จากช่างฝีมือหัตถศิลป์ในพื้นที่อำเภอนาโพและอำเภอพุทไธสง ใบสั่งซื้อเส้นไหม ใบแรกจากราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สืบเนื่องจากช่างทอผ้านำผ้าไหมมัดหมี่ ลายหนามหมักจับ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ บ้านลำดวน อำเภอกระสัง นิทรรศการวงจรเลี้ยงไหมจากชุมชนหัวสะพาน อำเภอพุทไธสงซึ่งเป็นชุมชนที่มีการทอผ้าไหมทุกครัวเรือนครบทุกขั้นตอน ตั้งแต่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมจนทอเป็นผืนผ้า โดยมีการรวมกลุ่มจัดตั้งสหกรณ์เมื่อปี 2553 ภายใต้การสนับสนุนของกรมหม่อนไหม และได้รับการพัฒนาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม นอกจากนี้มีการจัดแสดงผ้าไทย และงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชนไทย จากกลุ่มศิลปาชีพจังหวัดบุรีรัมย์ อุดรธานี นครราชสีมา หนองบัวลำพู ยโสธร ขอนแก่น เลย มหาสารคาม สุรินทร์ นครพนม สกลนคร และกาฬสินธุ์ รวม 30 กลุ่ม ซึ่งทุกกลุ่มใช้สีและวัตถุดิบจากธรรมชาติตามแนวพระดำริ แฟชั่นแห่งความยั่งยืน หรือ Sustainable Fashion ที่พระราชทานแนวทางไว้เพื่อลดปัญหาภาวะโลกร้อน โดยผลงานทุกชิ้นมีตราสัญลักษณ์ Sustainable Fashion ที่ทรงออกแบบและพระราชทานแก่กลุ่มที่ดำเนินการพัฒนาผลงานตามพระดำริ อาทิ ผ้ามัดหมี่ลายโบราณสีธรรมชาติ ของกลุ่มทอผ้าไหมบ้านทุ่งสว่างจังหวัดบุรีรัมย์ ผ้าเส้นใหญ่ว่านของกลุ่มแบรนด์เพนจังหวัดอุดรธานี ผ้าไหมลายรุ้ง แพรวพราววาวแสง ของกลุ่มเย็บผ้าด้วยมือ ศูนย์การเรียนรู้ขวัญตาจังหวัดหนองบัวลำพู ผ้าไหมแต้มหมี่ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝาย จังหวัดขอนแก่น รองเท้าจากผักตบชวา ของกลุ่มผลิตภัณฑ์ผักตบนางอนงสายกระสุนจังหวัดบุรีรัมย์ และผ้าฝ้ายรีไซเคิลของจุฑาทิพย์จังหวัดขอนแก่น โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการเฝ้า ในการนี้ได้พระราชทานคำแนะนำในการปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับคุณภาพและเพิ่มมูลค่า อาทิ กลุ่มผาสาดแก้ว ผ้าทอลายโบราณจังหวัดมหาสารคาม พระราชทานคำแนะนำโดยให้พัฒนาจากสีไหมเดิม เป็นการย้อมสีที่มีความหลากหลายมากขึ้น และโปรดให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนำวิธีการตีเกล็ดและดึงเส้นไหม เพื่อเพิ่มรายละเอียดของผ้านำไปปรับใช้กับผ้าไหมเก่า หรือมีตำหนิเพื่อเป็นการต่อยอดเพิ่มมูลค่าผ้าไหม นอกจากนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจเช่น กิจกรรมสาธิตการเขียนผ้าบาติก การเขียนทอง การทอเสื่อกกยกขิด การย้อมสีธรรมชาติ และงานผ้าอีโคปรินท์ ก่อนเสด็จกลับได้ทอดพระเนตรการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่นชุด สี่เผ่าไทย บุรีรัมย์น้อมจงรัก จากเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ โดยนำกันตรึมพื้นบ้านมาผสมผสานท่ารำจังหวัดสนุกสนานทำนองอีสานใต้ จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษบ้านนาโพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถกลุ่มผ้าตุ้มทอง โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการศูนย์ศิลปาชีพพิเศษ กลุ่มบ้านตุ้มทอง ซึ่งในปี 2514 ได้มีการรวมกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม มีสมาชิกแรกเริ่ม 57 คน ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่มสตรีทอผ้าไหม และได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ต่อมาได้รับงบประมาณก่อสร้าง ศูนย์หัตถกรรมพื้นบ้านอำเภอนาโพ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการตามพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อรองรับแผนงานด้านการพัฒนาอาชีพให้แก่ราษฎรในชุมชน เพื่อเป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน ปัจจุบันภาคเอกชนเข้าไปส่งเสริมการผลิต การอนุรักษ์รูปแบบและลวดลายดั้งเดิมของผ้าไหม ตลอดจนพัฒนารูปแบบลวดลายเทคนิคการทอ รวมถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าไหม ให้มีความทันสมัยเทียบเท่าระดับสากล แต่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์แห่งภูมิปัญญาท้องถิ่น สำหรับลักษณะการทอผ้าของกลุ่มผ้าตุ้มทอง สะท้อนให้เห็นถึงการทอที่ผสมผสานเทคนิคการทอแบบดั้งเดิม และแบบใหม่เข้าด้วยกัน โดยเส้นไหมที่ใช้เป็นไหมพื้นบ้าน และวิธีการสาวไหมยังคงสาวด้วยมือ แต่กระบวนการมัดลายจะใช้วิธีมัดแบบสมัยใหม่ จนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของกลุ่ม ทั้งนี้ในปี 2563 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระดำริให้กลุ่มผ้าตุ้มทอง ใช้วิธีการย้อมไหมด้วยสีธรรมชาติ พระราชทานแนวทางการย้อมเส้นไหม ให้ได้สีที่คงทนและสวยงาม ปัจจุบันมีการจัดตั้งกลุ่มยังโอท็อปเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ ตลอดจนเพื่อเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ดำรงคงอยู่สืบไป